ไฟค่ะ หลังจากนั้นเฮาสิเฮ็ดผัดไข่กับคั่วไข่นะคะ คุณยายกินค่ะ แซ่บๆ ค่ะ รอไฟกล้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ติดแล้วนะคะ ตำพริกกับกระเทียมลงไปก่อนนะคะ บ่ต้องเอาหลายค่ะ อันนี้สิผัดไข่ใส่กะหล่ำ แซ่บๆ เรียบร้อย ตกจ้า อันนี้เราก็เตรียมผักเสร็จ เนี่ย ผัดเสร็จผัก เอาประมาณนี้ก็พอ อันนี้ผักเหลือจากขนมจีนค่ะ อันนี้เฮาสิคั่วไข่นะคะ เดี๋ยวสองเมนูนำกันค่ะ เราจะคั่วไข่นะคะ แล้วก็เด็ดผัก นี่ เฮาสิผสมผักลงไปค่ะ คั่วไข่ ใส่ไปได้หลายผักค่ะ นี่ใส่ไปได้หลายผักนะคะ อาจจะผสมถั่วงอกนิดนึง อันนี้ก็นิดนึงนะคะ แล้วก็ผักอีตู่นิดหนึ่ง ผักขานิดนึงค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราเอาไข่ของเรา กระเทาะค่ะ นี่ สองลูก เอาจักสี่ลูก คั่วให้ยายกินแซ่บๆ สักสี่ลูกนะคะ อ้าว มองไม่เห็นเหรอ ตาย อุตส่าห์ตั้งไว้ ปรุงรสค่ะ อันนี้เราก็สิใส่ ผงชูรสนะคะ รสดีนิดหนึ่ง แล้วก็ซอสฝาเขียว แล้วก็หอยนางรมค่ะ นี่ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนเข้ากัน คนให้เข้ากัน น่าจะเป็นขั่วไข่นะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราหม้อเดือดนะคะ หลังจากหม้อแล้วนะคะ นี่ ลงไปค่ะ นี่ หัวไข่นะคะ เรียบร้อยค่ะ คั่วไข่นะคะ แซ่บๆ ต่อไปแล้วต่อด้วยเมนูนี้นะคะ ผัดไข่ค่ะ นี่เทไปเลย ใส่หม้อเดียวกันค่ะ อันนี้คั่วไข่เสร็จเรียบร้อย ใส่หม้อเดียวกันนะคะ ผัดไข่แล้วก็จะใส่ หม้อเดือดแล้ว แล้วก็ใส่ตัวนี้ นี่ก็พริกค่ะ เอาไปคั่วนะคะ เดี๋ยวเด็ดเทียไข่ประมาณสี่ฟองค่ะ ลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยรสดีค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่ง รสดี ลืมรสดี รสดีนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็หมดแล้ว แค่นี้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ได้ที่ก็เอาผักลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผัก แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้ผัดผักนะคะ ใส่ไข่ แซ่บ จะบอกว่าแซ่บนัว แซ่บลึกแซ่บนัวนะคะ นี่ ใส่น้ำลงไปจักหน่อย นี่ค่ะ รอค่ะ รอให้ผักสุกนะคะ เอาแบบเปื่อยๆแล้วค่ะ เอาแบบเปื่อยๆไปเลย ให้ผู้เฒ่ากินค่ะ ต้องเปื่อยๆนะคะ เพิ่มจักหน่อย รอสักพักหนึ่งค่ะ ลืมใส่น้ำตาลค่ะนิดนึง พร้อมเสิร์ฟ อร่อย พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เมนูคั่วไข่ เมนูผัดไข่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แซ่บ นี่นะคะ อันนี้คั่วไข่ อันนี้ผัดไข่ แซ่บแซ่บ
มากิน
กินมึง
กินก่อน ไปงานก่อน
นี่ แซ่บปะ เออ แซ่บอยู่แล้ววะ